รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทน เปิดวิสัยทัศน์ผู้แทนของประชาชน เข้มข้นด้วยสาระและมุมมองการเมือง ร่วมค้นหาไอดอลทางการเมืองรุ่นใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ ลงพื้นที่มาที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้ผมมีนัดกับสสที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรไทยครับ เส้นทางการเป็นกำนัน สิบสี่ ปี สู่การเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคท้องที่ไทยครับ ส่วนจะเป็นใครท่านผู้ชมตามผมไปครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกัน ไปกันเลยครับ สวัสดีครับสสบัญชาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ขอแวะมาเยี่ยมที่ท่าตะโกนครสวรรค์นะครับ
ครับ
เห็นบอกว่า
ครับ
ท่านเป็นคนที่นี่เลยพื้นเพเป็นคนที่ท่าตะโกเลยเหรอ
เอ่อใช่ครับ บ้านเกิดอยู่ที่นี่เลยครับ พ่อแม่ทำนา
ครับ
แล้วผมก็ ก็ต่ออาชีพจากพ่อแม่จากทำนาแล้วก็มาเป็นพ่อค้าข้าว
ครับ อ๋อนี่ลูกชาวนาเลยเหรอ
อ่าก็ ลูกชาวนาเลยครับ
พ่อแม่ทำนาเลย
ใช่ครับ
แล้วสสเองก็ทำนาตั้งแต่เด็กเลย
เคยทำนาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนน่ะ เคยนาบข้าว เคยเกี่ยวข้าว เคยนวดข้าวกับพ่อกับแม่อยู่ครับ
พูดถึงพื้นที่ท่าตะโกพื้นที่นครสวรรค์เนี่ยวิถีชีวิตการทำมาหากินของคนที่ทำอะไรฮะ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่หลักๆเป็นพื้นที่นาซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีพื้นที่ไร่
อ๋อ
ไร่อ้อย ไร่มัน ไร่ข้าวโพด
ครับ
คละเคล้ากันไป
อ่ะขอย้อนชีวิตสสบัญชาหน่อยนะเห็นบอกเป็นลูกชาวนาก็พื้นเพก็ทำมาตลอดเลย
ครับ ทุกวันพ่อแม่ยังทำอยู่เลยครับ
อืม
พอให้แกหยุดแกบอกไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆครับ
พูดถึงเส้นทางการเมืองบ้างเข้าสู่การเมืองมายังไงเนี่ย
จริงๆเนี่ยผมเป็นทำธุรกิจ ทำโรงสีข้าว เป็นพ่อค้าข้าว
อ๋อ
แล้วก็มาทำโรงสีข้าว
ครับ
นะครับ แล้วพอมาพักหลังๆเนี่ยก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในในพื้นที่
อืม
กำนันคนก่อนเนี่ยเขาใกล้เกษียณ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยอยากให้เรามาเป็นกำนันแทนก่อน ก็เลยเอ๊ะเราก็ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะไหวไหม เราทำธุรกิจอยู่ ถ้าเราทำเป็นพ่อค้าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ลองดูลองดู แล้วก็
ครับ
เป็นมาถึง สิบสี่ ปีเนี่ยถึงทุกวันเนี้ย
เป็นกำนันมาสิบสี่ปี
สิบสี่ ปีฮะ
อยู่กับพี่น้องนะ
ใช่ครับ
อืมเห็นบอกเป็นประธานสมาพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ พอเป็น เป็นกำนันก็ ก็มาเป็นประธานชมรมอำเภอก่อนนะครับแล้วก็มาเป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ ครับ
นะครับ ก็ทำงานร่วมกับ เจ็ดสิบหก จังหวัด
เสร็จแล้วมาเริ่มการเมืองยังไงมาตั้งพรรคท้องที่ไทยเนี่ย
จริงเรา เรา เราไม่ได้อยากมาเป็นนักการเมืองหรือไม่ได้อยากมาทำอะไรในเรื่องตรงนี้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอฮะ
เราอยู่ในสายปกครองเนี่ย เป็นกำนันมานานเนี่ย
อืม
แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเขาอยากจะยุบเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคอย่างที่เคยเห็นเป็นข่าว
ครับ อา
สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อยุบเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ต้องไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านไปด้วยเพราะมันจะไม่มีผู้ว่าไม่มีนายอำเภอแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านจะอยู่ตรงไหน
ใช่ อา ครับ
คนที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในในพื้นที่ทุกหมู่บ้านทั่วประเทศเนี่ยที่เป็นหัวหน้าราษฎรดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย
อา คนเป็นหน่วยปกครองที่เรียกว่าใกล้ชิดพี่น้องที่สุดเลยคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มันมันไม่มี ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็มีการพูดคุยกันเหรอ?
ก็มีการพูดคุยกันผมก็เลยอาสาประชุมกันกับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยว่าจริงๆเนี่ยเราถ้าเราไปทำการเมืองไปอยู่ในเวทีการเมืองเนี่ยโดยหาตัวแทนของพวกเราเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นบ้างเนี่ยผมก็ว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ถ้าทุกคนเข้าใจนะเพราะว่า
ครับ อืม
เรามีกันทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพันสามสิบสอง หมู่บ้าน
โอ้โฮ ใช่ ๆ ๆ
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล
ครับ
นะครับเอากลมๆก็เราพวกเรามีกันต้องเกือบ สามแสน คนทั้งประเทศ
ใช่ๆ ครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเยอะมาก
ก็เลย ก็เลยมาคุยกันว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยเรามาทำการเมืองไปศึกษาเรื่องการเมืองหน่อยนึงแล้วก็
ครับ
และเป็นพรรคการเมืองที่อยู่กับท้องที่
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านผมก็เลยตั้งชื่อขึ้นว่าพรรคท้องที่ไทย
นี่คือที่มาของการตั้งชื่อพรรคท้องที่ไทย
ที่มา ที่มา ใช่ครับ
มีนโยบายที่หลายคนจำแม่น ฮือฮาในโลกโซเชียล
ครับ
นะฮะ งานศพไม่เศร้าเขย่าได้นี่มายังไงฮะเนี่ย
งานศพไม่เช่าเขย่าได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นวิถีชีวิต
ฮะ อ๋อ ครับ
เป็นวิถีชีวิตของคนแทบจะบอกว่าชนบทนะต้องบอกอ่าต้องบอกว่าชนบทต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
อาพี่น้องชนบท อ่าในต่างจังหวัด ครับอืม
เขามีกันอยู่แล้วไอ้ที่ไอ้ที่เล่นไฮโลงานศพเนี่ย
อา
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการอะไรเฝ้าศพในเมืองหรือในตัวจังหวัดจะไม่มีหรอก
ครับ
มีเฉพาะชนบทบ้านนอก
อา
เวลามีงานศพเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมาช่วยกันบางทีได้รายได้จากพวกนี้เลยนะเขาเขามาขอแบบเปิดเล่นกันนะถือบางทีเนี่ยเขาตั้งเป็นกองผ้าป่าให้ด้วยเลยตั้งเป็นกองผ้าป่าแล้วเฝ้าเฝ้าให้ด้วย
อ๋อ <chuckles> อาอ๋อ ครับเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องในต่างจังหวัด
เลย เป็นวิถีชีวิต
โดยเฉพาะในชนบท
ใช่ใช่ใช่
นะแสดงว่าเราอยู่กับพี่น้อง อยู่ในระดับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ครับ
เข้าถึงความรู้สึกรู้ความต้องการของเขา
ครับ
สสบัญชา เดชเจริญศิริกุลนะครับ ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของพี่น้องนะฮะ วันนี้เป็นสสแล้ว แต่ว่าหลายคนก็ยังเรียก
กำนัน
กำนัน <chuckles>
ในสภาก็เรียกกำนันอยู่ครับ
กำนันบัญชากำนันบัญชาอยู่ใช่ไหม
ภูมิใจที่เขาเรียกกำนันผมภูมิใจมากกว่าเขาเรียกสสอีกเราสายเลือดนักปกครองเราเราทำงานอยู่ตรงนี้มานานแล้วเรามีความเข้าใจในในบริบทหมู่บ้านตำบลเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
ครับ
ก็เล่นการเมืองสนามใหญ่สมัยแรกนะฮะ พรรคท้องที่ไทย
ครับ สมัยแรกเลยครับ
เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
คนเดียว
ได้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ ภูมิใจกับการเข้ามาสู่การเมืองครั้งนี้ขนาดไหนยังไงฮะ
ก็ก็ก็ภูมิใจครับเพราะว่าสมัยเราเป็นกำนันเนี่ยเราช่วยอะไรชาวบ้านไม่ได้เยอะนะแต่พอเข้าไปไปสู่การเมืองเข้าไปสู่สภาแล้วเนี่ยเราสามารถนำความเดือดร้อนเนี่ยจากท้องที่ท้องถิ่นของเราเนี่ยเข้าสู่สภามีปัญหาอะไรก็มันเหมือนการแก้ปัญหามันเร็วขึ้น
อืม ครับ
เออแล้วมันทำมันทำได้จริงถือว่าดี
อ่าปัญหาพี่น้องชาวบ้านสะท้อนมาที่สสบัญชาก็เป็นปากเป็นเสียงในสภาเสียงพี่น้องนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะลงพื้นที่กับสสบัญชาหลายจุดนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับ
จะไปดูปัญหาต่างๆ ไม่ว่าเรื่องน้ำเรื่องชลประทานนะครับ ฟังเสียงพี่น้องชาวนารวมถึงพี่น้องนะที่เป็นตัวแทนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวท่าน ผู้ชมนะครับตามผมตามท่านสสบัญชาไปเดี๋ยวตามไปครับ
สมัยเราเป็นกำนันเนี่ยเราช่วยอะไรชาวบ้านไม่ได้เยอะนะแต่พอเข้าไปไปสู่การเมืองเข้าไปสู่สภาแล้วเนี่ยเราสามารถนำความเดือดร้อนเนี่ยจากท้องที่ท้องถิ่นของเราเนี่ยเข้าสู่สภามีปัญหาอะไรก็มันเหมือนการแก้ปัญหามันเร็วขึ้น
ครับ
เออแล้วมันทำมันทำได้จริง
ผมตามภารกิจสสบัญชาครับลงพื้นที่มาที่วัดวังมหากรครับอำเภอท่าตะโกนครสวรรค์นะครับอยู่ร่วมกับผู้นำชุมชนหลายๆท่านรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นด้านหลังด้วยสวัสดีพี่น้องด้วยนะครับโอ้โหนะครับก็เห็นบอกว่าวันนี้มีภารกิจตั้งแต่เช้าเลย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
วันนี้มีภารกิจอะไรครับท่านสสบัญชาครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับในในตำบลวังมหากรนี่เลย
อืม ครับ
นะครับว่าด้วยพรบพรรคการเมืองเนี่ยกกตเนี่ยเขาก็จะมีงบสนับสนุน
ครับ
นะครับเพื่อให้พรรคการเมืองเนี่ยมาทำมาตรา ยี่สิบสาม
อืม
ให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจในเรื่องของการเมือง
อืม
ให้มีความเข้าใจในเรื่องของกฎหมาย
ก็แวะมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในฐานะพรรคการเมืองให้ความรู้ด้วยนะครับในขณะที่แวะมารับฟังปัญหาพี่น้องด้วยใช่ไหมครับเห็นบอกว่าพี่น้องในพื้นที่เป็นเกษตรกรโดยเฉพาะทำนาปีนี้ผลผลิตเรื่องของข้าวราคาเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่คุยกับพี่น้องแล้วเป็นยังไงบ้างครับสส
ครับ ปีสองปีที่ผ่านมาถึงถึงณตอนนี้ถือว่าราคาถือว่าใช้ได้อยู่แต่เราก็อยากพยายามอยากจะผลักดันนะครับอยากจะทำตามนโยบายพรรคของท้องที่ไทยเนี่ยเรา
อืม อ่า ครับ อืมยังไงฮะ
เราขีดเส้นไว้ให้เกษตรกรเลยให้มีความมั่นคงในอาชีพ
ครับ
จากโครงการชะลอการขายนะครับโครงการชะลอการขายเนี่ยก็เราเราจะตั้งราคาไว้เนี่ยในพื้นที่
อ๋อ
บึงบรเพชรทั้งหมดเนี่ยเป็นข้าวนาปังทั้งหมดเลย
ครับ
เราจะคุยถึงข้าวนาปังก่อนแล้วกันว่าราคาเนี่ยเราจะตั้งไว้ให้ที่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ย ข้าวที่เกี่ยวมาเลยเนี่ยถ้าเกี่ยวมาสักความชื้นประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้อยู่ราคาอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย อะไรประมาณนี้
เป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้
เป็นเป็นเป็นราคาที่เขาอยู่ได้เป็นราคาที่มาตรฐาน
อืม ครับ
ถ้าเมื่อใดรัฐบาลเอานโยบายนี้ไปใช้และประกาศออกมาใช้เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยเกษตรกรทั้งประเทศเนี่ยก็จะมีความมั่นคงในอาชีพ
ครับ อ๋อฮะ
พอเกษตรกรมีสตังค์ปุ๊บเนี่ย เศรษฐกิจทุกอย่างมันก็จะไหลขับเคลื่อนไปทั้งระบบก็เอง
อ่าชาวนามีรายได้มีเงินก็จับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจก็หมุนเวียนท่านนายกเชิญหน่อยนะครับเป็นยังไงพี่น้องเราทำนากันปีละกี่ครั้งเนี่ยที่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็ในส่วนพี่น้องชาวตำบลวังก่อนก็ทำนาปีละสองครั้งครับและที่สำคัญก็อยากจะให้ พัฒนาควบคู่กันไปก็เรื่องของบึงบรเพชร
อืมยังไงฮะ
นะครับ เป้าหมายบึงบรเพชรก็อยากให้มีน้ำ บึงบรเพชรเนี่ยใช้สามอำเภอ
ครับ
นะครับชุมแสงอำเภอเมืองอำเภอท่าตะโก
อืม
ถ้าบึงบรเพชรไม่มีแหล่งน้ำพี่น้องการเกษตรก็ก็เดินต่อไม่ได้จะต้อง
น้ำนี่คือหัวใจสำคัญเลยเรื่องแหล่งน้ำ
ครับ ครับผม
ปัญหาน้ำท่วมที่พื้นที่เราเป็นยังไงฮะมีไหมช่วงนี้
ในช่วง สองสาม ปีนี้ก็ถือว่าไม่ยังไม่มีปัญหาน้ำท่วมแต่มีน้ำไหลหลากผลกระทบเล็กๆน้อยๆก็ไม่ถึงกับมาก
ครับ อืม ครับ เห็นบอกว่าเคยท่วมเยอะทีเดียวที่เนี่ยท่วมสูงเลย
ท่วมสูงเลยนะปีห้าสี่ก็ท่วมท่วมที่ศาลานี้ก็ท่วมนะครับ
อ๋อเหรอฮะ หัวหน้าโต้งครับเชิญหัวหน้าโต้งหน่อยฮะ
ครับ
ทราบว่าท่านดูแลเรื่องของบึงบรเพชรอยู่การบริหารจัดการน้ำ
ครับ
แหล่งน้ำเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่น้องในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับ ก็อย่างนี้ครับก็นำเรียนครับว่าเราอยู่ในบึงบรเพชรเนี่ยนะครับเราก็ นำเรียนตรงว่าเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนวิถีพี่น้องให้ไปทำจากทำนาเป็นอย่างอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ใช่
สิ่งที่เราคุยกับพี่น้อง
อ่า
ตลอดเวลานะครับว่าในเมื่ออย่างนั้นน่ะเราก็ต้องปรับวิถีต่างๆเช่น
ครับ
การลดการใช้น้ำอย่างทุกวันเนี่ยพี่น้องชาวบ้านก็เริ่มนำร่องโดยทำทำเปียกสลับแห้งนะครับเพราะว่าการพี่น้องทำนาแต่ละรอบนั้นจะใช้น้ำอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อรอบทุกวันนี้ถ้าทำเปียกสลับแห้งก็จะใช้ที่
ครับ อืม
แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อรอบนะครับแต่สิ่งที่เหนืออื่นใดจะมีผลตามมาก็คืออันดับสองเนี่ยพอเราทำเปียกสลับแห้งเนี่ยเราก็จะลดใช้สารเคมีฆ่าหญ้าอันที่สามสิ่งที่เราจะหนีไม่พ้นคือข้อตกลงนะครับในเรื่องการลดการปลดปล่อยคาร์บอนเพราะตามที่ท่านสสพูดมาแล้วไงครับว่า
อืม ครับ ครับ
บึงบรเพชรชาวบ้านทำนาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแสนกว่าไร่พอแสนกว่าไร่รอบๆทั้งหมดแล้วเนี่ยเพราะนั้นการปล่อยก๊าซคาร์บอนจะเยอะอยากจะฝากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับว่าณวันนี้นะครับถ้าเราอยากจะช่วยลดโลกร้อนด้วยเนี่ยนะครับเราก็ต้อง
ครับ ครับอืม
เลือกพื้นที่ที่มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะบึงบรเพชรตอนนี้กำลังทำเป็นโมเดลนะครับจากจุด้เล็กๆนะครับหากประสบความสำเร็จอยากให้ที่อื่นเนี่ยมาเรียนรู้มาดูด้วยกันบึงบรเพชรเนี่ยถ้าหากไม่มีการแบ่งปันกันเนี่ยถ้าเราทุกคนกักน้ำไว้เต็มที่ข้างล่างก็ทำนาไม่ได้ถ้าเราปล่อยน้ำจากข้างล่างลงไปหมดข้างล่างได้ทำข้างบนก็จะแห้ง
ครับ โอ ใช่ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการหาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรเช่นทุกวันนี้เราก็มีการเปิดการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงในพื้นที่ของตำบลวังมหากรถึง
อืม
สองพัน กว่าไร่ในช่วงเดือน
โอ้น่าสนใจ
ธันวามกรากุมภา
ครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจครับท่านกำนันครับทราบว่าพื้นที่ท่านเองก็เป็นพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะทำนาอยู่เหมือนกัน
ก็ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็ทำเยอะครับพื้นที่ของวังหมากรกับหัวถนนอยู่ติดกันครับแต่พื้นที่เป็นที่ลาดเอียง
ครับ
วังวังหมากรเป็นที่ลุ่มหัวถนนเป็นที่สูงเลยมีการเลี้ยงสัตว์มีการทำไร่
อ๋อ ครับ อ่า มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านสสไปผลักดันในสภาบ้างฮะ
ผมผมอยากได้คลองชลประทานเหมือนจันเสนช่องแค
อืม
เวลารับน้ำจากทำนบมาลงบึงบรเพชรเวลาหน้าแล้งก็ดึงน้ำจากบึงบึงบรเพชรขึ้นไปให้ทำนบถึงผ่านได้ทั้งหมดเลยครับอยากได้คลองชลประทาน
ครับ อืม ท่านกำนันครับเป็นยังไงบ้างเสียงสะท้อนจากพี่น้องในพื้นที่พี่น้องชาวนาสะท้อนปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็ในส่วนของวังมหากรนะเขาก็
อืม
แหล่งสำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำเราขอฝากเรื่องแหล่งน้ำแล้วก็
อ๋อ ครับอ่าฝากไปท่านสสเลยอืม
เรื่องราคาผลผลิตราคาผลผลิตค่ะขอให้ได้อย่างต่ำสักหมื่นสองก็โอเคค่ะท่านขอบคุณมาก
ครับ ครับพี่น้องก็ยิ้มได้ใช่ไหมดีไหมดีไหมเดี๋ยวผมมือให้กำนันหน่อยดิ
ยิ้มเลย อ่า
ท่านสสครับโอ้นะฮะก็จะเห็นว่าเสียงสะท้อนนะครับของ
ครับ
ผู้นำชุมชนก็ดีนะครับต่อปัญหา ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฟังเสียงพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยถ้าผลผลิตดีราคาข้าวดีนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องก็ดีไปด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับต้องดีแน่นอนต้องดีแน่นอน
อืม ครับ
นะครับผมในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็พยายาม
ครับ
คุยกับรัฐบาลว่าหานโยบายอะไรดีๆมาลงให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยู่แล้วครับ
ครับเพื่อที่จะหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมตามสสบัญชาครับไปภารกิจจุดต่อไปครับเดี๋ยวตามไปครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าด้วยพรบพรรคการเมืองเนี่ยกกตเนี่ยเขาก็จะมีงบสนับสนุน
ครับ
นะครับเพื่อให้พรรคการเมืองเนี่ยมาทำมาตรา ยี่สิบสาม ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องของการเมือง ให้มีความเข้าใจในเรื่องของกฎหมาย
ผมตามท่านสสบัญชาลงพื้นที่ใหม่จุดหนึ่งครับจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นทุ่งนาเลยนะครับที่วังมหากรนะครับสสบัญชาครับ
ครับ
จุดนี้เราจะมาดูอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาดูนานะครับนาของของป้าหล่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ป้าหล่อเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ฮะ ครับ ครับ
ไอ้นาเปียกสลับแห้งเนี่ยมันทำยังไงมันประหยัดน้ำอย่างไร
อืม ครับ
ด้วยที่ที่คุยกับท่านหัวหน้าอนุรักษ์ในพื้นที่เนี่ย
ฮะ
นาเปียกสลับแห้งเนี่ยเขาบอกว่ามันประหยัดน้ำได้เยอะ
อ๋อ
ปกตินาทำนาเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยใช้น้ำประมาณ เอ่อเท่าไหร่นะใหญ่พันพันสามร้อยลูกบาศก์เมตรนะ
อืมอืม
แต่พอพอเปลี่ยนเป็นเปียกสลับแห้งปุ๊บจะเหลือแค่ประมาณแปดร้อยลูกบาศก์เมตรเอง
ต้องใช้น้ำเยอะ ครับ อ๋อลดการใช้น้ำลงไป
อ่าลดการใช้น้ำแล้วก็ประหยัดในหลายๆเรื่อง
อ่า ครับก่อนถึงยายหล่อนะฮะเรามาที่ท่านนายกก่อนเป็นไงในพื้นที่เนี่ยเขาทำนากันแบบ
นะครับ
เปียกสลับแห้งกันเยอะไหมครับท่านนายก
ครับครับวิถีเอ่อชีวิตก็ทำนาตามตามปกติ แต่เพื่อเอ่อโครงการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้วิจัยว่าเราใช้น้ำมากแล้วก็ใช้เอ่อแปลงอ่าเพื่อสาธิตให้ทุกคนได้รู้จักในโดยโดยการการเปียกสลับแห้ง
อ่า ครับ อืม ครับ
ในการใช้น้ำน้อยตามที่ท่านสสได้ได้เรียนเบื้องต้น
ฮะ
ก็หนึ่งลดต้นทุน ได้ผลผลิตเยอะเก้าร้อยโลได้แน่นอนต่อหนึ่งไร่
ตรงนี้เห็นบอกเป็นเป็นแปลงนำร่อง
ครับเป็นแปลงนำร่องโดยเฉพาะตำบลวังกอนได้มาห้าสิบกว่าไร่
อ่า อ้าวยายหล่อฮะเป็นยังไงทำไมถึงอยากทำเนี่ยปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งมันดียังไงครับประโยชน์มันเป็นยังไงครับยาย
มันประหยัดต้นทุน
เหรอ
ที่เราเคยทำลงทุนเยอะ
ครับ
อันนี้เราประหยัดต้นทุนเราใช้ต้นทุนน้อย
อืม
เราวิทน้ำน้อย เราใส่ปุ๋ยน้อย
อ๋อ ผลผลิตเป็นยังไงปีนี้ที่ทดสอบดู
ผลผลิตดี
ดีเหรอ
จ้ะ
ผลผลิตเท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะ
ครับ
ไร่หนึ่งถ้าเกี่ยวแบบแก่สมบูรณ์เนี่ยน่าจะได้ถึงหนึ่งตัน
ไหนน่าส่งเสริมมาก
ครับอันนี้น่าส่งเสริมมากโดยเฉพาะพื้นพื้นที่บึงบรเพชรเนี่ย
ครับนะฮะก็จะเป็นประโยชน์ใช่ไหมนายก
ครับผมเป็นประโยชน์ก็ฝาก รัฐบาลฝากท่านสสนะครับว่าอยากให้ส่งเสริม
ครับ
ข้าวเปียกสลับแห้งเนี่ย
อืม
ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในพื้นที่ของตำบลวังก่อนนะครับเพื่อได้
ครับ
ส่งออกได้ราคาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จของชาวนาครับ
ครับก็จากวังมหากรก็ขยายไปตำบลอื่นๆนะครับในอำเภอท่าตะโกรวมถึงอำเภออื่นๆในจังหวัดนครสวรรค์หรือจะไปทั่วประเทศก็ยิ่งดีนะครับสสฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากที่ผมกับสสบัญชาไปเยี่ยมนาของยายหล่อมานะครับสสครับเราก็จะเห็นรถของพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยกำลังเกี่ยวข้าวแล้วมาเลยนี่ข้าวอะไรครับเนี่ย
เก้าหกหนึ่งครับ
หกหนึ่งนะ
ครับ
สสดูด้วยสายตาเนี่ยข้าวกขหกหนึ่งเนี่ยราคาสักประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เท่าที่ดูตามกายภาพนี้นะครับอันนี้ความชื้นอยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ราคาที่ซื้อกันทั่วไปตามท่าข้าวหรือโรงสีทั่วไปข้าวรุ่นนี้จะอยู่อยู่ประมาณหมื่นหมื่นสองร้อยสามร้อยอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม อยู่ได้ไหมราคาเนี้ย
อยู่ได้ครับ อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
อยู่ได้นะ ก็แสดงว่าเป็นราคาที่พี่น้องชาวนาก็พอใจ
ใช่ใช่
ครับ
หมื่นขึ้นไปเนี่ยยิ้มละ
ยิ้มได้เลยใช่ไหมฮะ
เริ่มยิ้มใช่
วิถีพี่น้องชาวนาก็อย่างนี้แหละคือข้าวเนี่ยนะปลูกเสร็จเกี่ยวเกี่ยวเสร็จก็เข้าโรงสีเลยโอเคนะลุงนะ
ใช่
ครับ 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 โอเคครับโอเคครับ
ถือว่าอยู่ได้นะอ่านะครับนี่ก็เป็นชาวนาคนหนึ่งครับที่เพิ่งเกี่ยวข้าวมาแล้วก็จะนำข้าวสู่โรงสีอย่างที่สสบัญชาบอกราคาอย่างเงี้ย
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
เรียกว่าชาวบ้านยิ้มได้แน่นอนครับ ผมตามท่านสสบัญชาไปจุดหนึ่งครับจุดนี้อยู่ที่ไหนครับสสครับ
ครับ จุดนี้ก็คืออยู่ที่ตำบลวังมหากรเหมือนกันครับตำบลวังมหากรแล้วข้างหลัง
ครับ อืม
ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือประตูน้ำวังมหากร
ฮะ ครับ
เป็นประตูที่มีปัญหามานานหลายสิบปีที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เกิดการแก้ปัญหาประตูนี้ทำให้น้ำไหลลงบึงช้ามาก
โอ้ ครับ
เพราะ
อืม
ประตูมันจะแคบเกินไปวันนี้ก็ถือว่าได้รับการแก้ปัญหาและได้รับงบประมาณนะครับมาจาก
อืม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดย
ครับ
ของ
กรมชลประทาน
กรมชลประทานนะครับก็ต้องขอบคุณท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับขอบคุณรัฐบาลที่ผ่านงบประมาณปีหกเจ็ดมาแก้ปัญหาของชาวตำบลวังมหากร
อืม นายกเห็นบอกว่าจุดนี้มีปัญหามานานแล้วเหรอ
ครับครับ
ครับผมก็ในจุดนี้ก็อย่างท่านสสได้เรียนว่าเป็นสายเลือดใหญ่เป็นเขาเรียกว่าคลองตะโกปัญหาคือ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ทั้งรับน้ำทั้งจ่ายน้ำนะครับทั้งเข้าทั้งออก
ครับ อืม
นะครับเวลาน้ำระบายไม่ทันทั้งบนก็พืชผลทางการเกษตรก็เสียหายบ้านเรือนก็ได้ท่วมเลยก็มีมีปัญหาถกเถียงกันมาโดยตลอด
อ๋อ ครับ อ๋อ
และโดยได้ได้ความอนุเคราะห์ที่ได้รับ อนุมัติงบประมาณในปีหกเจ็ดนะมาหกแสิบห้า
อืม
ล้านเพื่อมาแก้ไข
ครับ
ในขณะนี้ก็ดำเนินการไปบางส่วนแล้วนะโดยประมาณสัก
อา
ห้าเปอร์เซ็นต์ เทพื้นล่างไปแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เพื่อจะแก้ไขพี่น้องได้นะครับ
ผู้ใหญ่ครับเป็นยังไงถ้าประตูตรงนี้เสร็จเนี่ยนะกว้างขึ้นเนี่ยประโยชน์กับชาวบ้านในพื้นที่จะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็คือตรงนี้ประโยชน์กับชาวบ้านนะครับคือหนึ่งสามารถระบายน้ำได้ไว
อืม
การเกษตรไม่เสียหายสองได้รับน้ำจากบึงครับดึงขึ้นไปใช้ด้านบนได้คือใช้ยามหน้าแล้งครับเพราะว่าที่เนี่ยเอ่อจะเป็นคลองสาธารณะแล้วคลองในหมู่ที่สามเนี่ยจะไม่มีไม่มีไม่มีประปาเนาะไม่มีบ่อประปาคือบ่อประปาน้อยก็คือสามารถดึงน้ำจากบึงเนี่ยคลองเนี้ยเอามาทำประปาให้กับที่หมู่ที่สามและหมู่ที่เก้า
ครับ อ๋อ ฮะ ครับ อืม อืม
อ่าได้ประโยชน์สูงสุดครับท่าน
อ๋อเป็นประปาได้ด้วยใช่ไหม
เป็นประปาได้ด้วยครับก็คือเราต้องใช้จากคลองนี้ครับสำคัญเพราะว่าต้องใช้คลองนี้ทำประปาเท่านั้น
อืม ครับ เท่านั้นนะ
ครับไม่มีน้ำแหล่งอื่นครับท่าน
ฮะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็อยากจะฝากท่านสสนะครับอ่าอีกโครงการหนึ่งคือคลองเส้นนี้ครับผมเนี่ยเอ่อยังไม่เคยได้รับการขุดลอกเลยจะเป็นคลองที่ตื้นเขินต่อจากประตูเนี่ยครับผม
อืม ครับ
ลงไปถึงบึงประมาณหกกิโลเมตรเนี่ยมันตื้นเขินมากแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำมาไม่ถึงครับ
อืม ครับ
ครับ
วันนี้ก็ลงพื้นที่กันหลายจุดครับสสบัญชาครับไปดูพี่น้องชาวนาทำนากันนะครับรวมไปถึงเรื่องของระบบน้ำนะฮะไปดูฝายชะลอน้ำด้วยเรียกว่าปัญหามากมายในพื้นที่ที่ต้องแก้ให้กับพี่น้องใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เยอะมาก ใช่ครับ
พี่น้องสะท้อนมาเรื่องอะไรบ้างฮะอยากให้สสเข้าไปช่วย
ก็
ส่งเสริมสนับสนุนผลักดันต่างๆเนี่ย
ตอนนี้ก็คือเรื่อง เรื่องราคาสินค้าเกษตร
ครับ
นะ เรื่องที่หนึ่ง
อ่า
เรื่องที่สองก็คือเรื่องให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำครับโดยเฉพาะในพื้นที่เนี่ย
อ๋อเรื่องน้ำนะ ครับ
พื้นที่ที่ทำการเกษตร จริงๆแล้วทั่วประเทศเนี่ยต้องการให้
อะฮะ
ให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเร่งแก้ปัญหาในเรื่องของชลประทาน
อ่าก็เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรมากเลยที่เราลงพื้นที่ที่ท่าตะโกนครสวรรค์วันนี้เลยท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรายการเส้นทางผู้แทนนะครับที่เราลงพื้นที่กับสสบัญชาเดชเจริญศิริกุลวันนี้ที่ท่าตะโกนครสวรรค์ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีพร้อมท่านสสบัญชาเดชเจริญศิริกุลขอลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ